สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ import ไฟล์นะครับ แต่จะเป็นการ import ไฟล์แบบเป็นไฟล์ image sequence ครับ หรือที่มันจะเป็นไฟล์รูปภาพหลาย ๆ รูปนะครับ อาจจะเป็นพวกไฟล์ png sequence อย่างที่เรา export มาจากในโปรแกรม After Effects หรือจริง ๆ เนี่ยอาจจะทำกับพวกไฟล์ time lapse ที่เป็นไฟล์ time lapse ที่เป็นไฟล์ภาพนิ่งก็ได้นะเดี๋ยวในคลิปนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการทำครับ โดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำยังไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยทำคลิปสอนเกี่ยวกับการ Export ไฟล์ที่เป็น PNG Sequence นะครับ ในโปรแกรม After Effects มาเนี่ย แล้วหลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามานะว่าเราจะเอาไฟล์นั้นนะไปใช้งานต่อยังไงนะครับ ก็ในคลิปนี้ครับผมจะมาสอนแล้วกันนะ จริง ๆ หลักการทำงานของมันเนี่ย มันก็อารมณ์เดียวกับการที่เราเวลาเราถ่าย time lapse มาจากกล้องเนี่ย กล้องบางตัวเนี่ยมันจะมีเป็น time lapse ที่เป็น time lapse ที่เป็นภาพนิ่งอย่างเดียวก็มีนะที่ไม่ได้ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ บางกล้องเนี่ยมันทำ time lapse ออกมาเนี่ยเป็นไฟล์แบบ .jpeg หรือเป็นแบบภาพนิ่งอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นภาพนิ่งเยอะๆๆๆๆอย่างเงี้ยเราก็จะเอามารวมให้มันเป็นคลิปวิดีโอนะ ในคลิปนี้ที่ผมจะสอนเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆถ่ายมาเป็น time lapse เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันเลยนะ หรือใครจะ Export ไฟล์ออกมาแบบเป็น PNG sequence tiff sequence Targa sequence อะไรเงี้ยที่มันเป็นไฟล์ภาพนิ่งหลายๆไฟล์นะครับที่เพื่อนๆ Export มาจากไฟล์เคลื่อนไหวต่างๆนะเราสามารถทำได้เหมือนกันทั้งหมดนะก็มาดูที่วิธีการทำนะวิธีการทำก็คือง่ายมากๆให้เพื่อนๆมาคลิกขวาตรงนี้ครับแล้วก็เลือกคำว่า import นะก็ให้เพื่อนๆมาเปิดที่โฟลเดอร์ที่เรา export มานั่นแหละอย่างของผมที่เคยทำในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือคลิปนี้นะผมจะดับเบิลคลิกเข้าไปในนี้นะ มันก็จะมีไฟล์รูปภาพเนี่ยเยอะมากๆที่เป็นไฟล์ PNG ที่ผมเคยทำมานะ ก็อย่างถ้าเกิดเป็น time lapse เนี่ย time lapse ก็คือหน้าตาเหมือนกันอย่างนี้เนี่ยแหละมันก็จะเป็นรูปภาพหลายๆไฟล์อย่างนี้แหละทำเหมือนกันเลยนะวิธีการทำเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆกดที่ไฟล์แรกนะกดที่ไฟล์แรกที่สำคัญนะครับก็คือให้เพื่อนๆกดตรงนี้ครับ Image Sequence ครับตรงนี้นะครับติ๊กถูกไปเลยนะครับแค่นี้เลยนะแล้วกด Open ได้เลยนะกด Open ปึ๊บ นี่ครับมาแล้วอันเนี้ยพอเพื่อนๆลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราเนี่ยไอไฟล์นี้เนี่ยแหละมันคือไฟล์เคลื่อนไหวหรือเป็นไฟล์วิดีโอแล้วนะเราลองลากลงมา เห็นไหมความยาวของมันเนี่ยมันจะเป็นไฟล์วิดีโอแล้วตรงนี้ก็กดตามสบายของเพื่อนๆลองเล่นดูนี่ครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะกด play ให้ดูนะ นี่ จากที่มันเป็นไฟล์ภาพนิ่งนะ เดี๋ยวผมหา background มาวางให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนสักหน่อย เอา background สี ผมเอาสีเทาๆแล้วกัน ประมาณนี้ ลากมาเป็น background เฉยๆ ฟึบ กด play นี่ ก็คืออันเนี้ยเราเปรียบเสมือนเป็นคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งไปเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ในโปรแกรมนี้เนี่ยเรา Import เข้ามาเนี่ยเป็น Image Sequence เนี่ยมันคือเหมือนเป็นไฟล์วิดีโอไฟล์หนึ่งไปเลยนะ ก็คือมันจะมีหัวเนี่ยหัวก็คือมันจะมีขีดขีดตรงสามเหลี่ยมตรงมุมเนี่ยแสดงว่ามันเป็นหัวคลิป อันนี้ก็จะเป็นท้ายคลิป มันก็คือมันจะเหมือนไฟล์วิดีโอไฟล์หนึ่งดีๆ นั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นการ import ไฟล์เข้ามานะ หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามานะว่าเราจะ import มันเข้ามายังไงนะ ก็จริงๆ การทำงานของ PNG sequence เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันจะประหยัดเนื้อที่ไฟล์ของเรานะ ไฟล์มันก็จะขนาดค่อนข้างเล็กนะ เพราะว่ามันเป็นไฟล์รูปภาพนั่นเองนะ ไฟล์รูปภาพ PNG เนี่ยมันก็คุณภาพค่อนข้างดีนะ แล้วก็ขนาดจะเล็กนะ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับวิธีการ import ไฟล์ png sequence จะเป็น JPEG sequence จะเป็น Targa จะเป็น tiff อะไรเงี้ย สามารถทำอย่างนี้ได้หมดเลยนะ ก็อันนี้ก็บอกเอาไว้เผื่อสำหรับบางคนที่อยากจะ export ออกมาจากโปรแกรม After Effects แล้วก็ไฟล์เนี่ยมันอาจจะไฟล์ใหญ่นะ ถ้าเกิดเราจะ export ออกมาเป็นไฟล์ QuickTime หรือจะเป็นไฟล์แบบ Animation เนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่ ถ้าเกิดเรา export ออกมาเป็นไฟล์ PNG หรือไฟล์รูปภาพอย่างนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างเล็กนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนอยากให้สอนอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ